สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยวันนี้นะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะพี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 21 เมษายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่ 20 กันนะคะ แล้วก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การคำนวณเนาะพี่ๆจ๋าเข้าได้หลุดได้นะคะแอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหน คำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ มีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นที่แอดให้ไปก็คือ 910 นะคะ วิ่งรูดที่ 9 เนาะ ในรอบเฉพาะกิจนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แอดปรับขากล้องก่อน เดี๋ยวจะไกลเกิน ในรอบเฉพาะกิจนะคะ 381 ล่าง 09 นะคะ เด่นที่ 1 มานะคะ พี่ๆจ๋าล่าง 09 มาทั้งเด่น 0 เด่น 9 นะคะ วิ่งรูดที่ 9 แอดเน้นไปที่ 90 มาตัวกลับนะคะ มาตัวกลับ ส่วนเด่นที่ 1 เนาะก็มาใน 81 นะคะ ส่วนในรอบพิเศษนะคะ 869 ล่าง 66 นะคะ 69 นะคะ แอดมี 96 มาในตัวกลับเช่นกันนะคะ ส่วนล่าง 66 หลุดไปเนาะมากลับหัวนะคะ ส่วนในรอบปกตินะคะ 623 ล่าง 47 อันนี้แอดหลุดไปหลุดบนหลุดล่างเลยนะคะ ในรอบ VIP นะคะ 049 ล่าง 92 นะคะ 49 แอดมี 94 เนาะล่าง 92 มาตัวที่แอดเน้นนะคะ มาในตัวกลับ สำหรับรูดที่ 9 วันนี้ เกือบแตก4หน่อยเนาะพี่ๆจ๋าเกือบแตก4หน่อยนะคะ วันนี้ก็มา3หน่อย4คู่เนาะยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋าดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่แชร์ก็กดไลค์ให้แอดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า กดไลค์กดฟรีเด้อไม่ได้เสีย นะคะ กดให้แอดหน่อยนะคะ มาดูกันนะคะ มาดูแนวทางของวันที่ 21 นะคะ วันที่ 21 นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเด้อพี่ๆจ๋าแอดเองไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเนาะได้ตัวเด่นออกมาก็นำมาแบ่งปันนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเด่นของวันนี้กันก่อนเลย สำหรับตัวเด่นของวันนี้นะคะแอดก็จะมี2 0 แล้วก็3นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่2นะคะพี่ๆจ๋าแอดจะวิ่งรูดที่2ถ้าไม่ชอบ2ก็เนาะนำ0กับ3ไปพิจารณาดูนะคะสำหรับ2นะคะ20 21 22 23 24 25 26 27 28 29นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะทีนี้เผื่อมีตัวที่ ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ แล้วก็แจ้งพี่ๆ FC อีกเนาะวันที่28ถึงวันที่2ที่1ที่2พฤษภาแอดไม่ได้ลงหน้าช่องให้นะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครไม่เห็นหน้าช่องก็ตามในไลน์นี้ได้เลยนะคะ แอดไปต่างจังหวัดเนาะพี่ๆจ๋าอาจจะไม่ได้ลงให้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอด ให้เน้นนะคะในรูปที่2นะคะ ก็จะมี 21 23 24 20 28แล้วก็29นะคะ ถ้ามีตัวที่แบบชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะค่อยตามไม่ชอบผ่านได้เลยเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ